ดูให้หน่อย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาพบกับเราสองคนนะคะ แพงค่ะ
ครับเพชรครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Waikaosen Live นะครับ
ค่ะ วันนี้เรามากันนะคะ สองทุ่มเศษๆนะคะ
วันจันทร์ใช่ไหม
วันจันทร์นะคะ วันจันทร์เราเริ่มอยู่บ้านกัน
ครับ
ก็เริ่มหลงวันแล้วเนาะ <laughs> นะคะ
ครับ
ระหว่างนี้ค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรดีคะน้องเพชร
วันนี้นะครับเราก็จะมาพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของทางร้าน Waikaosen กันมากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะลง
ค่ะ
detail ไปในแต่ละเส้นให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ
ค่ะ
กับ
ค่ะ
9 เส้นกับหวาย9เส้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นค่ะ อยากให้พูดถึงคลิปวิดีโอตัวล่าสุดนะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับ คลิปวิดีโอตัวล่าสุดนะครับ ก็เพิ่งปล่อยออกไปนะครับ ก็คือเป็น เราได้รวบรวมภาพ
ค่ะ
ของการซื้อขายนะครับ สินค้าของทางร้านนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราได้พาลูกค้าไปดูกันจริงๆเลยในแต่ละขั้นนะครับ ว่าตัวแอปพลิเคชัน Zoom เนี่ยทำงานยังไง แล้วก็มันดียังไงในการใช้
ค่ะ
ในการมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ซื้อสินค้ากับทางร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของทางทีม Waikaosen กับลูกค้านะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะการซื้ออะค่ะ จะมีกล้องตัวหนึ่งที่คุยกับลูกค้านะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีกล้องมือถือนะคะ
จะมีกล้องที่เป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป1 ตัวเอาไว้ในการที่ว่าเราตั้งเอาไว้บนโต๊ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะคุยกับลูกค้า
ค่ะ
เสมือนลูกค้าอยู่หน้าร้านเลยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ถ่าย ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง
ค่ะ
ลูกค้าอยากดูชิ้นนั้นเพิ่มชิ้นนี้เพิ่ม แล้วก็
ค่ะ
จะมี ทีมแอดมินอีกคนหนึ่งที่เขาจะพิมพ์เข้าไปใน ช่องแชทของแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ก็คือจะส่งเป็นรูปภาพที่เป็นความชัดแบบ
ค่ะ
HD แบบ
อื
High Definition ให้นะครับ
ม
ก็คือลูกค้าจะได้รับในทุกช่องทางเลย ก็คือจะได้รับรูป ได้รับข้อความ แล้วก็ได้มีการคุยกับพวกเราโต้ตอบด้วย
ก็คือมีเสียงเห็นชัดๆเลย
ใช่ใช่ครับ
มีภาพชัดๆเลยนะคะ
เพราะว่าข้อดีของแอปพลิเคชัน Zoom เนี่ยครับ มันสามารถที่จะเข้าพร้อมกันได้หลายๆคนนะครับ ก็คือมันเอาไว้สำหรับใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงนี้ด้วย
อ๋อค่ะ
หรือว่าเนี่ยครับ พอเราเห็นว่า มันมีข้อดีอะไรใช่ไหมครับ เราก็เลยลองที่ย้ายเข้ามาในแพลตฟอร์มของ Zoom ดูด้วย เพราะว่าถ้าอย่างเป็นของ Skype อะไรเงี้ยครับ มันก็ยังอาจจะ ได้สูงสุด 50 เครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น
อืม
Zoom เนี่ยเขาให้ได้มากสุดถึง100 เครื่อง
อืม
ที่เป็น อุปกรณ์ device gadget ต่างๆ
อืม
ได้ถึง 100 เครื่อง แล้วก็ทาง Zoom เนี่ยเขายังให้เราใช้ฟรีได้ถึง 45 นาทีในแต่ละ session ใช่
อื
ก็คือลูกค้าไม่ต้องเสียเงินซื้อ
ม
แล้วก็ยังสามารถที่จะ พูดคุยกับเราได้เสมือนไปอยู่ที่หน้าร้าน แล้วก็เลือกซื้อสินค้าได้ รวมกระบวนการทั้งหมดไม่อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าก็จะไม่เกินประมาณ 1 ชั่วโมง รวมจัดทำแล้วก็ส่งสินค้าภายในวันนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้าลูกค้าที่อยู่ในปริมณฑลแล้วก็อยู่ในเขตกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะสามารถใช้บริการขนส่งของทาง Grab หรือว่าเป็น Line Man เป็น Lalamove อะไรพวกนี้ได้ ก็จะขนส่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไม่เกิน
อืม
2 ชั่วโมง ลูกค้าสั่งไปจนถึงได้รับสินค้าก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง
อืม
ครับ
ลูกค้าสามารถดูนะคะที่น้องเพชรพูดมาทั้งหมดได้ใน YouTube Channel นะคะ
ใช่ อ่า
รวมถึงนะคะเราปล่อยออกไปแล้วนะคะใน Facebook เลย
ครับก็ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันได้นะครับ
นะคะ
ว่าเรามีอะไรเป็นความคืบหน้ากันบ้างในช่วงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเราก็จะมาถึงในเรื่องของการรีวิวสร้อยนะคะ 9 เส้นกับหวาย9เส้นค่ะเราจะมาดูกันนะคะเส้นแรกเลยนะคะอย่างวันนี้ค่ะสิ่งที่ลูกค้าถามมาเยอะบ่อยมากนะคะจะเป็นในส่วนของกะลาทองคำนะคะ
ครับ อ่าครับ ครับ อ่า
กะลาทองคำที่เป็น signature ของเรานะคะก็คือจะเป็นไซส์กะลาแบบนี้นะคะ
ครับ ปานกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่
โดย ใช่ค่ะโดยไซส์กะลาค่ะเราจะมี4ไซส์คือเล็กกลางใหญ่แล้วก็ใหญ่สุดนะคะ
อ่า ใช่
แต่ละไซส์ค่ะก็จะล้อไปกับตัวในเรื่องขององค์พระของลูกค้านะคะ
แล้วก็ตัว accessory ที่เป็นทองต่างๆครับ
ใช่ค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะน้องเพชรตัวหน้านะคะจะเป็นในส่วนของหัวโค้งทองคำแบบแกะลายนะคะเป็นแบบแกะลายแล้วก็ตรงนี้ค่ะไม่ต้องห่วงในเรื่องของน้ำหนักทองนะคะ
ครับ ใช่
แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักพระด้วยเพราะว่าห่วงเราตรงนี้ค่ะ
อ่า แข็งแรงทนทานแน่นอน
จะเป็นห่วง2ชั้น
ครับ
นะคะแล้วก็
สามารถใส่พระองค์ใหญ่ๆได้สบายเลย
ใช่ค่ะในส่วนของเม็ดทองด้านหน้าเนี่ยค่ะสังเกตเห็นนะคะเราจะต้องมีเม็ดทองตรงนี้ค่ะมันเป็นเทคนิคนะคะว่าเราต้องเผื่อด้วยว่าพระของลูกค้ามีน้ำหนัก
ครับ อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ห้อยลงไปตรงนี้ค่ะ
ครับ
เราจะได้ไม่เห็นตัวเชือกนะคะก็จะใส่ขึ้นมาเพื่อได้ให้โค้งรับกับรูปคอด้วยนะคะส่วนต่อมาตรงนี้จะเป็นกะลานะคะกะลาตรงนี้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ครับ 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 อ่า
บางคนด้านหน้าเนี่ยอาจจะชอบเป็นกะลา3เม็ดกะลาเม็ดเว้นเม็ดก็มีนะคะแล้วก็เม็ดทองตรงนี้แต่งลายขึ้นมาค่ะ
ครับ อ่า ครับ
ในส่วนตรงนี้ค่ะเป็นปลอกตะกรุดทองคำแบบแกะลายนะคะตรงนี้ค่ะมีในเรื่องของตะกรุดตรงนี้ค่ะถ้าลูกค้ามีในเรื่องของปลอกตะกรุดทองคำ
ครับ ครับ
สามารถใส่เข้าไปได้
อ่า
นะคะ และด้านหลังตรงนี้ค่ะแล้วแต่ดีไซน์ลูกค้าตรงนี้เราจะมีเล่นลายก็คือเป็นเม็ดทองกับกะลาสลับกัน
ครับ ครับ
ด้านหลังค่ะสามารถห้อยพระได้อีก1องค์นะคะ
อืม
อันนี้เป็นเส้นที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ
กะลาเนี่ยเป็น signature ของสร้อยของทางร้านนะคะแล้วก็มีการผสมผสานกับเครื่องทองเข้าไปนะคะลูกค้าสามารถออกแบบเองได้ในส่วนนี้ค่ะทั้งเส้นนะคะว่าอยากจะได้ด้านหน้าเป็นหัวโค้งหรือหัวขุนนะคะ
ครับ อืม ครับ
ความยาวตรงนี้ต้องการความยาวเท่าไหร่สามารถบอกได้ก็คือบอกส่วนสูงนะคะส่วนสูงลูกค้าพร้อมกับขนาดของพระที่ห้อยด้านหน้าเราก็จะสามารถกำหนดระดับได้ว่า22นิ้ว24นิ้วหรือ 26 นิ้วนะคะ
อ่า ครับ อ่า ครับ ไปเส้นต่อไปเลยไหมครับอย่างเร็ว
ค่ะเส้นที่ 2ค่ะจะเป็นในส่วนของนะคะ
ๆครับ
อันนี้ค่ะจะเหมือนกับเส้นเมื่อกี้นะคะแต่ความต่างคือตรงนี้ค่ะห้อยพระนะคะได้ถึง5องค์นะคะ5 องค์ข้างละ2ด้านหน้าตรงนี้ค่ะห่วงตรงนี้จะไม่เหมือนห่วงแบบแรกที่เราดูกันไปเพราะตรงนี้ค่ะลูกค้าไปห้อยกับลูกอมหรือ3ห่วง
ครับเป็นกะลาเหมือนกัน อ่า ครับ อ่า อ่า
ด้านล่างของ3ห่วงลูกค้าจะสามารถห้อยพระได้อีก1องค์
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับลูกค้า
นะคะ ใช่ค่ะลูกค้าสามารถไปห้อยกับ3ห่วงตรงนี้ได้
ก็คือจะเก็บปลายเอาไว้ตรงข้างหน้านี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะจะเก็บปลายไว้ด้านหน้าเลยนะคะแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะห้อยพระได้นะคะทั้งหมด5องค์
โอเค ครับ ครับ
นะคะ
นี่นะครับดูใกล้ๆอ๋อก็คือแบบนี้จะไม่ต้องใช้ลูกบิดด้านหลังนะครับก็คือ
ด้านหลังอันนี้ไม่ได้ห้อยค่ะนะคะด้านหลัง ใช่ค่ะแบบนี้จะไม่ต้องใช้ลูกบิดด้านหลังนะคะเพราะว่าเก็บปลายที่ด้านหน้า
ใช่ ครับเดี๋ยววันหลังเราจะเอามาใส่ตัวสามหูให้ดูด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้คือเส้นที่สำเร็จแล้วที่ลูกค้าสั่งนะคะอันนี้เราเอาสามหูเราใส่ให้ลูกค้าลองนะคะ
ครับ อ่า ครับ ใช่
สังเกตนะคะตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยมีการใช้ในเรื่องของเครื่องทองเยอะเพราะว่า
อ่า
ลูกค้ามองว่าด้านหน้าเนี่ยใส่โชว์ด้านหลังตรงนี้ค่ะเราไม่ได้โชว์แล้วนะคะด้านหน้านะคะน้องเพชรฝากถืออธิบายฟังนะคะตรงนี้ค่ะด้านหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนเส้นเมื่อกี้นะคะในส่วนของที่ตอกหมุดนะคะตรงนี้
อ่า ครับ ครับ
อยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะมีพิเศษก็คือเราจะมีลูกกรองทองคำด้วย
อืม
ลูกกรองทองคำนะคะใส่ดำก็คือเป็นเม็ดกะลานะคะดำทองสลับกันตรงนี้จะเป็นปลอกตะกรุดทองคำคู่ใหญ่
ครับ อ่า
นะคะ ด้านหน้าพอเราใส่ลูกกรองไปแล้วค่ะลูกกรองแบบแกะลายด้านบนเราก็ใส่เป็นเซตเดียวกันนะคะ
ครับ
ลูกกรองตะกรุดแล้วก็ลูกกรองค่ะและด้านหลังเราก็จะเป็นกะลายาวจนกระทั่งถึงตรงนี้เป็นทองอีกเซตหนึ่งนะคะ
อ่า เดี๋ยวใครที่ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายไว้ในเป็นช่อง Snapchat แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวจะได้ไปดู
ค่ะ นะคะอย่างเส้นเนี้ยค่ะ
close up อีกทีนะครับในช่
ด้านหลังสามารถห้อยพระได้แบบนี้นะคะ
อง Snapchat นะครับลูกค้าของ
ใช่ค่ะ
Facebook เขาจะเรียกว่า Facebook Story หรือเปล่าครับใช่ไหม Facebook Story
ใช่ค่ะใช่ใช่นะคะ ต่อไปค่ะเส้นที่4นะคะเส้นที่4เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการห้อยพระ3องค์นะคะ
ครับ ให้พระสามองค์นะครับ
ห้อยพระ 3องค์แต่ต้องการในเรื่องของความคลาสสิกนะคะต้องการเรียบหรูมีดีไซน์ก็คือสามารถจะใส่ทำงานก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะ
ครับ เรียบหรู ครับ ก็จะเป็นแบบที่ได้รับความนิยมกันตลอด
ใช่ค่ะโดยที่ไซส์เชือกนะคะเราจะมีทั้งหมดนะคะ3มิล4มิลแล้วก็5 มิล
ครับ 5 มิล
นะคะแบบตอกหมุด
ครับ
แล้วก็ลายเรามี2ลายด้วยกันนะคะก็คือขัดมันกับแกะลายนะคะ
ขัดมันแกะลาย ครับ
ต่อไปเส้นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ 5ครับ
เส้นที่5ค่ะเส้นที่5นะคะ
ใครที่ถูกใจแล้วนะครับสามารถแคปได้เลยนะครับ
เส้นที่ 5อันนี้ต่างจากเส้นเมื่อกี้ยังไงเอ่ยนะคะ
เส้นนี้นะครับก็จะขนาดเชือกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นใช้หัวโค้งนะครับลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครชอบอยากได้หัวโค้งนะคะแต่ต้องการความคลาสสิกนะคะแล้วก็เรียบหรูสามารถห้อยพระได้3องค์นะคะสามารถใช้เชือกไซส์นี้ค่ะไซส์4มิลนะคะด้านหน้าสามารถใช้ในส่วนของหัวโค้งทองคำแบบแกะลายหรือขัดมันก็ได้
ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะคะ
ถ้าโดยส่วนตัวที่ผมก็จะชอบแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวหัวโค้งเนี่ยมันจะค่อนข้างรับกับคอของเราเนาะเวลาใส่ใช่
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ห้อยพระปุ๊บค่ะจะ
ครับ
โค้งตามรูปคอนะคะด้านข้างสามารถห้อยพระได้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไป close up ถ่ายกันชัดๆอีกทีนะครับ ลูกค้าใน
ใช่ค่ะ
Facebook Story
แต่ลูกค้าท่านไหนที่ชอบเชือกหนาที่สุดนี่ไซส์5 มิลค่ะ
ครับอันนี้จะหนามากนะครับ
อันนี้จะเป็นเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าหนามากสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะ รับกับในเรื่องขององค์พระใหญ่ๆนะคะ
ไม่ขาดแน่นอนอันนี้แบบโอ้โห
ใช่ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นในเรื่องของความแน่นหนานะคะ
ครับ
แล้วด้านข้างค่ะ ตรงนี้ต้องการเล่นลายได้สามารถใช้มือนะคะ
ครับ
ในการดันให้ลงได้ สามารถแต่งลายได้ตรงนี้ค่ะ
ครับ
นะคะ ต่อไปเส้นที่
7
7นะคะ เส้นนี้ค่ะ จะเชือกเล็กกว่าเส้นเมื่อกี้นะคะแต่เป็นห้อยพระทั้งหมด
ครับ
5 องค์นะคะ
5 องค์
อันนี้จะเป็นในเรื่องของขัดมันนะคะ ขัดมันทั้งเซตเลยนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ
ตรงช่วงแกะตรงนี้ค่ะ ระหว่างขัดระหว่างในเรื่องของตอกหมุดกับร้อยขึ้นเนี่ย
ครับ
ตอกหมุดเนี่ยจะฟิกเลยนะคะ ไม่ขยับเขยื้อน
ครับ
แบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถขยับ ถ้าใครมีพระเล็กพระใหญ่นะคะ
เลื่อนได้ใช่
สามารถสลับวันได้โดยการที่สามารถแต่งลายในตัวของสร้อยได้
ครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
สามารถแต่งได้นะคะ
ครับ
ต่อไปเส้นที่
8
8นะคะ จะเป็นในส่วนของนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้น 2 เส้นสุดท้ายขอเป็นเส้นหนักๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็น
โหเส้นนี้สุดยอดเลยครับ
กะลาทองคำนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบเซตของ ขัดมันนะคะ
ขัดมัน
เซตของขัดมันค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ
เส้นนี้นะครับ
ลูกกรองเราจะใช้ถึง4 คู่นะคะ 4 คู่
4 คู่
แล้วก็เพราะตรงนี้ค่ะอยากให้ลูกค้าเห็นว่าห้อยพระหนัก พอพระหนักปุ๊บเนี่ยทุกอย่างตรงนี้ค่ะมันต้องรับกันนะคะเพราะพระหนัก2องค์นะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นเซตของขัดมันทั้งหมดนะคะ
เส้นนี้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะ close up ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับอันนี้
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ
และเส้นสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของความหรูหรานิดนึงนะคะ
ครับ
แต่เรายังคงสไตล์ของการเป็นกะลาทองคำเอาไว้นะคะ
ครับ
โดยอันนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลูกอมหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโก
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของปลอกตะกรุดทองคำคู่ใหญ่นะคะ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยเราแต่งทองล้วนเลยนะคะ ต้องการเรียบหรูมีดีไซน์ ด้านหลังเราเอาดำสลับทองโดยการมีกะลา ด้านหลังสุดค่ะ สามารถห้อยพระได้อีกหนึ่งองค์
ครับ
นะคะ อย่างเส้นนี้เป็นเส้นที่รับความนิยมนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเรียบหรูดูมีดีไซน์นะคะ ลูกค้าสามารถห้อยพระด้านล่างได้อีกหนึ่งองค์
ครับ
ด้านหลังได้อีกหนึ่งองค์ด้วยค่ะนะคะ 9 เส้นในวันนี้เป็นเส้นที่ลูกค้าถามเข้ามาบ่อยมาก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะชอบบอกคือ ถ้ามีพระ3องค์
ครับ
ชอบแบบจะเลือกเชือกหรือกะลานะคะ
แบบไหนดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วค่ะต้องบอกว่าแล้วแต่
แล้วแต่ความชอบนะครับ
ความชอบของลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชือกหรือกะลา
ครับ
เพราะบางคนชอบใส่โชว์ บางคนไม่ชอบใส่โชว์ ชอบใส่ในเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ขัดมันหรือแกะลายเนี่ย จริงๆแล้วให้มันรับไปกับ ตลับที่ลูกค้าเลี่ยมมานะคะ
จริงๆแล้วใครชอบทั้งสองแบบ ก็ซื้อทั้งสองแบบเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะนะคะ หรือซื้อไปก่อนหนึ่งแบบนะคะแล้วก็อยากมาเห็นของจริงนะคะ
ครับ
ใช้ผ่านซูมกันไปกับพวกเราได้นะคะจริงๆแล้วการใช้ผ่านซูมไม่ยาก
ใช่ครับ
ถ้าทุกคนได้อยากให้ทุกคนได้ไปลองดูในวิดีโอนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ย
ครับ ถ้าใครที่ทำเป็นก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาแล้วเดี๋ยวให้เราแนะนำคู่มือการใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom ให้ด้วยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเสมือนอยู่หน้าร้านนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนสามารถเห็นหมด อาจจะบอกว่ามีลูกค้าถามว่าแล้วจะเห็นสินค้าไหมหรือไม่เห็นมันจะต่างไงกับการโทรนะคะ
ใช่
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆเสมือนเหมือนอยู่หน้าร้านเลย โทรศัพท์มาเนี่ยบางทีเราอธิบายลูกค้ายังไม่ค่อยเข้าใจในดีเทล
ครับ ไม่ค่อยเห็นภาพใช่
ไม่เห็นภาพ แต่การใช้ซูมมาหาลูกค้าคุยกับเราแล้วเนี่ยเราจะมีกล้องอีกหนึ่งตัวเหมือนที่เราไปอธิบายไปเนี่ย
อ่า มาทั้งภาพเคลื่อนไหวมาทั้งเสียงมาทั้งเป็นรูปแล้วก็มาทั้งข้อความด้วย
เป็นรูป คำอธิบาย คือทุกทางเลยนะคะสามารถอธิบายลูกค้าเข้าใจได้นะคะเพราะว่าล่าสุดก็จะมีเคสที่ลูกค้าโทรเข้ามาว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ลูกค้าบอกว่าส่งไลน์ได้ไหมนะคะก็คือส่งไปถ่ายรูปไลน์นะคะอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าสะดวกแบบไหนถนัดแบบไหนก็อยากจะให้เลือกตามความถนัดของตัวเองนะคะ
ทุกทางเลย ครับ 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 อ่า
ทุกช่องทางสามารถเรามีทีมแอดมินคอย support อยู่นะคะว่าอยากได้ข้อมูลเรื่องอะไรค่ะ
ครับ อ่า
นะคะช่องทางการติดต่อของเราค่ะก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
Facebook
ครับ
นะคะมี2 Facebook ด้วยกันก็คือสร้อยประคำ by หวายเก้าเส้นกับหวายเก้าเส้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ IG นะคะ IG อยากฟังค่ะ Instagram นะคะก็คือ
ครับ Instagram ครับ
WAIKOSEN นะคะอยากฝากให้ทุกคนลองไปดูใน
ครับ
IG Story ของเรานะคะเราก็จะมีในเรื่องของเราก็จะ
อ่า
snap ให้ดูนะคะบางครั้งเนี่ยก็จะในเรื่องของสินค้านะคะหรือลูกค้าท่านไหน
ใช่ รีวิวจากลูกค้าเป็นต้น
ใช่ค่ะเราก็ จะเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ
ครับ ครับ
รวมถึง YouTube Channel ของเรานะคะ
อั นนี้น้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
อยากจะฝากให้ทุกท่านลองไปชมดูเพราะบางท่านไม่ได้มาดูทุกวันนะคะ
ใช่
ในเรื่องของคลิปแต่ละครั้งที่เราก็จะมีตัดสั้นๆรวมถึงที่มาความเป็นมาของร้านนะคะให้ทุกคนได้
ครับ ครับ
ลองไปดูก่อนว่าเอ้ยทำไมกว่าเราจะเป็นมีร้านทุกวันนี้มีหน้าร้านนะคะมีที่มาอย่างไรบ้างนะคะ
อืม ใช่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย
Subscribe นะคะแล้วก็ทุกช่องทางของเราเลยใครไม่สะดวกช่องทางในเรื่องของโซเชียลมีเดียสามารถโทรเข้ามาได้นะคะไหวเก้าเส้นฮอตไลน์
<laughs> ครับ ครับ
0953539922 นะคะ
ตลอด 24ชั่วโมงได้เลย
ใช่ค่ะสามารถถามในเรื่องของรายละเอียดการส่งสินค้าการซื้อสินค้า
ครับ
after sale service ของเราเป็นยังไงนะคะ
ครับ
สามารถพูดคุยกับทีมงานได้
ครับ
นะคะก็มาเจอกันสั้นๆส่วนใครมีคำถามระหว่างนี้มีคำถามไหมคะ
ครับ ระหว่างนี้อะครับแต่ขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ
<laughs> ระหว่างนี้ลองดูนะคะถ้าใครมีคำถามนะคะ
ครับ
สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะเรา work from home แล้วนะคะก็สามารถที่จะ shop from home ได้นะคะ
อ่า
โปรโมชั่นของเรามีเหมือนเดิมเลยค่ะเราฟรีชิปปิ้งนะคะ
ครับ
ทุกการซื้อไม่มีขั้นต่ำนะคะหรือลูกค้าท่านไหนนะคะมีในส่วนของต้องการที่จะเปลี่ยนเชือกเองที่บ้านต้องการที่จะลองดีไซน์เองนะคะเราก็จะมีบริการในเรื่องของการส่งเชือกให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ และพร้อมคลิป
เราพร้อมคลิปวิดีโอสั้นๆในการที่เราจะเก็บปลายสร้อยนะคะแล้วก็เมื่อหลังจากร้านเปิดแล้วเนี่ยเราจะมาแจ้งทุกท่านอีกทีนึงนะคะว่าช่วงไหนก็สามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
มาที่ร้านได้นะคะ
ไม่มีคำถาม ครับ
ถ้าใครมีคำถามสามารถทิ้งเอาไว้ได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานด้วยนะคะก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ